สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนลีดีเอี่ยม จะมานำเสนอบทตัดพยาน บทตัดพยานแบ่งออกเป็น2ชั้นคือ 1. ชั้นตำรวจ 2. ชั้นศาล วันนี้จะนำเสนอชั้นศาลได้แก่มาตรา 226 และมาตรา 226/1 ค่ะ เหตุการณ์ที่ 1 นายโอเป็นนักศึกษาเรียนดี ไม่เคยขายยา ปรากฏว่าสมชายเป็นตำรวจ ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ว่าให้ตำรวจสมชายไปสืบคดียาเสพติด10 คดี จากนั้นจึงมาหานายโอ จึงสอบถามว่านายโอขายยาหรือเปล่า นายโอจึงบอกไปว่าผมไม่เคยขายยา ผมเป็นเด็กเรียนดี ตั้งใจเรียนครับ ตำรวจสมชาย จึงบอกว่าแล้วนายหายาให้ได้ไหม ตามท้องตลาดให้กำละ100 บาท แต่ฉันจะให้นายกำละ 5,000 ฉันซื้อนาย100 กรัม นายโออยากได้เงินที่ตำรวจสมชายเสนอ จึงไปหายาไอซ์มาให้ตำรวจสมชาย วิเคราะห์เหตุการณ์ที่ 1 นายโอเป็นนักศึกษาเรียนดี ไม่ได้ขายยาไอซ์แต่ตำรวจสมชายไปจูงใจให้นายโอขายยา เพื่อที่จะจับกุม ดังนั้นจึงขัดต่อมาตรา 226 คือ พยานวัตถุ พยานเอกสาร หรือพยานบุคคล ซึ่งน่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีความผิดหรือบริสุทธิ์ ให้อ้างพยานหลักฐานได้ แต่ต้องเป็นพยานชนิดที่ไม่ได้เกิดจากการจูงใจ มีคำมั่นสัญญา ขู่เข็ญ หลอกลวง หรือโดยมิชอบประการอื่น และสืบตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ หรือกฎหมายอื่น อันว่าด้วยการสืบพยาน ศาลรับฟังไม่ได้ เหตุการณ์ที่ 2 นายโอขายยาไอซ์ ตำรวจสมชายบุกเข้าไปจับนายโอตอนเวลา 5 ทุ่ม และค้นบ้านของนายโอ ปรากฏว่าเจอยาไอซ์จำนวน 1 กิโลกรัม วิเคราะห์เหตุการณ์ที่ 2 นายโอขายยาไอซ์จึงเป็นพยานโดยชอบ เพราะนายโอขายยาไอซ์อยู่แล้ว แต่เป็นพยานได้มาโดยมิชอบ เพราะการจับกุมและการค้นของตำรวจไม่มีหมายจับ ดังนั้นจึงขัดต่อมาตรา 226/1 คือ ในกรณีที่ความปรากฏแก่ศาลว่าพยานหลักฐานใดเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยชอบ แต่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยมิชอบ หรือเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้น หรือได้มาโดยมิชอบ ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานนั้น เว้นแต่การรับฟังพยานหลักฐานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสียอันเกิดจากผลกระทบต่อมาตราของระบบงานยุติธรรมทางอาญา หรือสิทธิเสรีภาพของประชาชน